คนละครึ่งรอบเก็บตก โครงการคนละครึ่งลงทะเบียนที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอท คอม โครงการเปิดเพิ่ม หนึ่งจุดสามสี่ ล้านสิทธิ์ เปิดให้ลงทะเบียนวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา หกนาฬิกา เริ่มใช้สิทธิ์วันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โครงการช่วยเหลืออื่นๆ ช่วง covid สิบเก้า หนึ่ง ส่วนลดค่าไฟเดือนกุมภาพันธ์ถึงมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บ้านทั่วไปที่ใช้ไฟไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วย ให้ใช้ไฟฟรี เก้าสิบ หน่วย กิจการขนาดเล็กให้ใช้ไฟฟรี ห้าสิบ หน่วยแรก สอง การลดค่าน้ำประปา สิบเปอร์เซ็นต์ เดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับที่พักอาศัยและกิจการขนาดเล็ก สาม ลดค่าอินเทอร์เน็ต เน็ตบ้าน เน็ตมือถือ สนับสนุนโครงการ Work from Home ไม่คิดค่า Data ถ้าใช้งานผ่านแอปหมอชนะ นโยบายและโครงการช่วยเหลือต่างๆที่ระดมออกมาจากหน่วยงานของรัฐบาลและหน่วยงานอื่นๆ เพื่อบรรเทาทุกข์ให้กับประชาชนและผู้ที่ได้รับผลกระทบจาก covid สิบเก้า ซึ่งโครงการช่วยเหลืออื่นๆเหล่านี้จะมีผลทำให้ผู้ที่ได้รับผลกระทบจาก covid สิบเก้า ผู้ประกอบการและประชาชนทั่วไป สามารถที่จะบรรเทาทุกข์และมีเงินที่สำหรับจะใช้ในช่วงที่ติดอยู่ในช่วง covid สิบเก้า ดังนั้นในการดูแลตนเอง เราควรจะมีการตรวจเช็คร่างกายอย่างสม่ำเสมอ และควรเว้นระยะห่างทางสังคม Social Distance หมั่นล้างมือบ่อยๆ ก่อนหยิบจับของกิน และก่อนจะหยิบจับที่ใบหน้าของเรา หากมีไข้สูง เราควรเฝ้าระมัดระวัง และหากไม่แน่ใจควรเข้าพบแพทย์